ศรีธรรมราชนะครับแต่ว่า ไปศึกษาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขณะนี้
จุมเหลียดนี่ถือว่าเป็นยอดฝีมือมวยหญิงของใต้คนหนึ่งเลยนะครับ
ครับ ในทีมงานของเจ๊กิ๊กวิทยาเพชร40,000แล้วครับ ดีนะครับแต่ว่านี่ครับพอเสียดสีแล้วจะเป็นอย่างไรครับ สบาเชกุยนั้นตามคุณพ่อมาเที่ยวแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มาแชมป์ของสิงห์ป่าตองครับ โอ้โหดูอาวุธครับนี่ครับ เรียนย้ำว่าชั่งน้ำหนักล่วงหน้า1วันนะครับ พักผ่อนเต็มที่เลียดนะครับ แต่ว่าเจอลูกงัด ซาบาเชอกุยนี่อย่างที่เรียนไว้นะครับร้อนช้าหน่อยนะครับแต่ก็มาเรื่อยๆนะครับดูครับ นี่ครับพอติดแล้วอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4เสียงเฮมานี่แกก็ฉายเลยครับดูครับ
ไอครับ โอ้โหโดนหมัดขวาครับมีอาการเลยครับจุมเหลียด ต้องกอดครับวุฒินี่หนักกว่าครับ จุมเหลียดนี่ทำอะไรนี่ไม่สะเทือนเลย
โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โห ต่อยท้องต่อยหน้าถีบหน้า สะบัด
นี่ครับปิดก่อนครับรับก่อนแล้วค่อยโต้ บีบครับอ้าวโดนครับ
อ้าวครับโดนเหมือนกันครับกับ
เลยครับ
สาวๆสวยๆจะชอบมวยกันแบบนี้ครับดูครับ นี่ของจริงนะครับไม่ใช่เป็นการโปรโมทนะครับไม่ใช่เอาคนสวยมาเตะกันนะครับ นี่เป็นนักมวยของ นั่นก็ถึงหมายถึงว่าการพัฒนาการแล้วครับไม่ย่ำอยู่กับที่ ลูกยันเข้าไปนะครับ ดึงสวยครับดูครับการออกอาวุธ
ดึงจังหวะเตะครับจุมลีบาก็เดินตัดมุมดีครับตัดเวทีดี เหนื่อยทั้งคู่ครับ แรก แข่งขวาดีครับอ้าวหมัดขวามาเลยครับ เหลียง ไปที่ซาบาเชอกุยครับสาวฝรั่งเศส ชนะคะแนนจุมเหลียดเพชร40,000ไปได้ครับเมื่อครบ3ยก